สวัสดีครับนะนะวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปบ่อธนเสฏฐ์ฟิชชิ่งนะครับ สาขาสองนะครับ วันนี้เขาเปิดบ่อหลิวล้วนนะครับ เปิดซิงนะครับ ครั้งแรกนะครับ ผมจะไป ไอ้ตกหลิวนะครับ แมตช์แรกของของบ่อนะครับ กับปลาสองร้อยโลนะครับ แล้วก็ ไอ้ ที่อยู่ที่อยู่ในบ่อก็ไม่รู้จำนวนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราคอยติดตามชมกันนะครับ ทางเข้าบ่อนะครับ ทางเข้าบ่อธนเสฏฐ์นะครับ สาขาสอง แคบๆหน่อยนะ อื้อหือ คนเยอะจริง ไม่มีที่เลย คนเยอะมากนะครับวันนี้น้าดุลบอกว่าบ่อหลิวน่าจะเต็มนะครับ น่าจะได้ลงบ่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ โตชำนี้รู้สึกปวด
เอาแม่ เออ
ไม่นะ
เต็มแขะเต็มปากเลยเหรอ
ไม่ ว่าล่ะครับ นี่เขาเอิ้นว่าปลา
แอน
ปากบนพุทธะ นี่ครับปลานิลตัวแรกนะครับ ปุ๊บวิ่งปุ๊บ จะไปลงบ่อหลิวนะครับแต่ คนเยอะนะครับก็เลยมาลงบ่อใหญ่นะครับ ความตั้งใจผิดพลาดนะครับวันนี้
มันใครบอกกินยับเลยตอน เอาดิ เออ โอ้ถ้าให้บอกอยู่เลย
ว้าย
โอ้เสียว
ปากแตกเลือดออก
ตัวที่สองครับ เกี่ยวมานะครับ ปลานิ่งอีกแล้วนะครับ เมื่อเช้าได้มาแค่สองแต้มนะ โอเคครับนะนะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับ มันสี่โมงกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยว มา ชมว่าได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ปลากินอืดเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ ทั้ง ทั้งบ่อหลิวทั้งบ่อใหญ่นะครับเมื่อเช้าว่าจะลงบ่อหลิวแล้ว คนมันเยอะนะครับ นะครับ ได้สองแต้มนะครับกับ แต้มที่สามคือปลาหมอนะครับ โอเคครับผม ไอ้บ่อ ไอ้ธนเศรษฐ์ฟิชชิ่งนะครับสาขาสองนะครับ แต่ รู้สึกว่าจะสองอาทิตย์แล้วที่ปลากินอืดนะครับ โอเคครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ